มาเที่ยวญี่ปุ่นเห็นเด็กญี่ปุ่นน่ารักอย่าไปจับหัวเด็กเขานะคะ
สวัสดีค่ะพอลลี่นะคะวันนี้พอลลี่อยากเล่า
ประเทศนี้ไม่มีวัฒนธรรมกอดหอมจับแก้มเด็กของคนอื่นไม่เหมือนบ้านเรานะ
ค่ะ
เห็นเด็กหน้าตาน่ารักน่ารักยืนทวงอุ้ยน่ารักจังเลยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนน้องเกลอย่างเงี้ย
แล้ว ค่ะ อุ้ยน้องเกลน่ารักอยากจับแก้มอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะคะทุกคนอย่าทำปุ๊บผิดมารยาททันทีคนญี่ปุ่นอาจช็อกเลยนะวัฒนธรรมญี่ปุ่นให้ความสำคัญระยะห่างสูงมาก
ทำ วัดค่ะ สำคัญมาก
แม้แต่ญี่ปุ่นด้วยกันเองยังไม่จับลูกคนอื่นง่ายๆถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
ๆเพราะ
เด็กคือพื้นที่ปลอดภัยที่สุดห้ามแตะมั่วเด็ดจะมาหยอกแบบว่าอืมจ้าเอ๋จ้าเอ๋อย่างนี้ไม่ได้นะคะทุกคนเอาไปใช้บ้านเรา
ค่ะ มาญี่ปุ่น
ดูเฉยๆญี่ปุ่นไม่ได้ไม่รักลูกแต่แสดงความรักคนละแบบกับไทยบ้านเรากอดหอมหยิกแก้มเด็กเป็นเรื่องปกติที่ญี่ปุ่นเขาแสดงความรักด้วยการทำหน้าที่ให้ดีดูแลให้เด็กรู้สึกปลอดภัยไม่ละเมิดพื้นที่ของเด็กคือรักแบบเงียบๆแต่มั่นคงไม่เน้นแต่ตัวนักท่องเที่ยวไทยมักทำเพราะความเอ็นดูเวลาเห็นเด็กญี่ปุ่นน่ารักเราเผลอไปจับหัวไปกอดแต่สำหรับเขามันคือการคุกคามนะคะ
ญี่ปุ่น ติ ดู เด็ก ค่ะ เวลา ระวังเด้อ
แม้เราจะมีเจตนาดีแต่เขาไม่รู้เจตนาเราเลยถือว่าการแตะเด็กเป็นเรื่องละเอียดอ่อนวิธีที่ถูกต้องและปลอดภัยถ้าอยากชมเด็กญี่ปุ่นชมด้วยปากได้เลยค่ะเช่นคาวาอิทำเสียงสองด้วยนะยิ้มเฉยๆก็พอเข้าไปใกล้เกินหนึ่งเมตรห้ามจับหัวห้ามโผเข้ากอดห้ามเซลฟี่กับเด็กคนอื่นสรุปง่ายๆน่ารักของเด็กญี่ปุ่นดูได้แต่ห้ามแตะค่ะ
ญี่ปุ่น มาก ปุ่น นะ อย่า ห้าม สรุปความ